Good morning. May I help you?
มีชาวต่างชาติเดินทางมาเมืองไทยมากขึ้นทุกๆปี ไม่ว่าจะมาอยู่อาศัยชั่วคราวหรือถาวร ร้านยาจึงมีโอกาสที่จะได้ให้บริการชาวต่างชาติมากขึ้น ทักษะการสื่อสารภาษาอังกฤษ จึงจำเป็นสำหรับเภสัชกรทุกคนที่ต้องมี การสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ ยกระดับบริการ เพิ่มความเชื่อมั่นและน่าเชื่อถือของเภสัชกรและสถานบริการ ลงทะเบียนวันนี้ คุณจะได้เรียนรู้คำศัพท์ง่ายๆที่ใช้ในการสื่อสาร ประโยคอย่างง่ายที่ใช้ในการสนทนากับผู้ที่มาขอรับบริการ ซึ่งคุณสามารถเรียนรู้ได้ไม่ยาก นำไปใช้ได้จริง สนุกกับการเรียนรู้ เพิ่มทักษะภาษาอังกฤษ ยกระดับเภสัชกรไทยให้เป็นที่รู้จักในสากล ในรายวิชาภาษาอังกฤษสำหรับเภสัชกร
แล้วพบกันนะคะ